ฟังที่มาที่ไปของบ้านธูปหอม หอมจริง ไล่ยุงได้จริง รู้กระบวนการทำธูปหอมจากวัตถุดิบพื้นบ้านล้วนๆ
มันไม่เห็นติดเลยอะฮะ
คุณคุณตูนอะไรเนี่ย
ดูลายมัดย้อมสวยๆ กับบรรยากาศร่มรื่นในฟังรู้ดูว้าว
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งกับผมตูนวรัตน์นะฮะและนี่คือฟังรู้ดูว้าวทาง อี ที วี ที่เดิมครับวันนี้เนี่ยผมจะพาไปว้าวกับเรื่องอะไรเดี๋ยวจะได้ชมกันแน่นอนนะฮะ โอ้โหยุงเยอะมากเลยโอ้ยคันคันคันไปหมดแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมฮะ โอ้ยุงกลางวันด้วยนี่น่ากลัว
อ้าวสวัสดีค่ะโดนยุงกัดเหรอคะ
สวัสดีครับ ใช่ครับโอ้ยุงยุงกัดเต็มไปหมดเลยมันคันเลยฮะ
ตายแล้ว ยุงลายหรือยุงอะไรคะเนี่ย
ไม่แน่ใจดูไม่ทันว่าลายอะไรฮะ
โอ้โหเอางั้นเอาสมุนไพรไล่ยุงลองไปไล่ดูดิคะมันจะไปไหมนะคะทำจากสมุนไพรไล่ยุงแท้ๆเลยจ้ะจากคุ้งบางกระเจ้าค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยครับงั้นขออนุญาตรับไว้นะครับ
ค่ะค่ะ เชิญเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากฮะ โอ้วันนี้สีสวยน่ารักมากเลยนะคุณผู้ชมเหมือนแบบชาเขียวอะแต่กินไม่ได้นะฮะแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย หอมแบบกลิ่นสมุนไพรอะ เฮ้ย เออแล้วอย่างที่คุณพี่คนนั้นบอกเลยอะ พอเอาสิ่งที่เหมือนธูปสามสีอันนี้มาเนี่ยยุงหายไปหมดเลยนะฮะ ดูบริเวณนี้ไม่มียุงแล้วนะครับมีแค่แบบรอยตุ่มเดิมที่โดนกัดไว้แต่ไม่มียุงมาเพิ่มแล้วแสดงว่าสรรพคุณมันนี่ต้องน่าสนใจมากทั้งสวยทั้งมีกลิ่นหอมไม่ฉุนจมูกไม่แสบจมูกแถมยังไล่ยุงได้อีกต่างหาก อ่ะคุณพี่เขาเดินไปไหนละเดี๋ยวผมไปตามหาดูดีกว่าแล้วมาพูดคุยกันว่าไอ้นี่มันคืออะไรไปถามหาที่มากันหน่อยฮะตามมาเลยครับ
ดูท่าพี่ตูนของเราจะเจอของดีเข้าแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม ธูปสีสวยกลิ่นหอม แถมจุดแล้วยุงไม่มากวนใจด้วย ต้องตามพี่ตูนไปดูกันสักหน่อยแล้วล่ะค่ะ ว่าจะมีอะไรให้ว้าวบ้าง
เฮ้ยเจอพี่คนสวยเมื่อกี้ที่เอาธูปมาให้ผมแล้วนะฮะสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับ
อ้าว
โอ้
นึกว่ากลับแล้วนะคะเนี่ย
ยังไม่ได้กลับที่นี่มีหลายอย่างมากเลยเดินตามหานานหน่อยนี่เมื่อกี้ผ่านผ้ามัดยงมัดย้อมมาด้วยนะฮะผมขออนุญาตวางธูปก่อนได้ไหม
ค่ะ ได้ได้ค่ะฝากได้เลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้ทีมงานก็ได้ฮะอ่าขออนุญาตนะครับ
ไล่ ไล่ยุงไปเลยค่ะเป็นไงพอได้แล้วยุงกัดไหมเนี่ย
ไม่กัดเลยอ่ะคุณพี่แล้วกลิ่นก็หอม
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนจะเล่าเรื่องธูปผมอยากให้แนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงได้ไหมฮะ
อ๋อนะคะ
ชื่อคุณพี่อะไรครับ
อันนี้เป็นนะคะวิสาหกิจชุมชนบ้านธูปหอมสมุนไพร ถ้าสมุนไพรมันก็เกี่ยวกับธูปด้วยใช่ไหมฮะมันจะมีสมุนไพรเข้ามาร่วมด้วย เป็นศูนย์การเรียนรู้แบบที่ว่าตั้งขึ้นมาโดยจดถูกต้องนะคะ
ศูนย์วิสาหกิจชุมชนเรื่องของการเรี่ยนรู้แล้วแล้วคุณพี่ชื่ออะไร
ใช ชื่อป้าแป๊ดนะคะเป็น
โหเรียกพี่ก็พอเรียกพี่แป๊ดละกัน
<laughs> นะ ค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่ให้พี่แป๊ดไปสาธิตไปดูวิธีขั้นตอนการทำผมขออนุญาตถามถึงจุดเริ่มต้นเลยก่อนจะมาเป็นที่นี่เนี่ยบ้านธูปหอมสมุนไพรเนี่ยก่อนจะมาเป็นศูนย์วิสาหกิจชุมชนแหล่งการเรียนรู้มันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะที่นี่
ค่ะ ค่ะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นด้วยใจสมัยทำงานเราออกจากงานมานะคะเพราะว่าเรา
ครับ
early มาก่อน แบบว่าเราก็เออพ่อแม่ให้สวนเนี่ยร่องเล็กๆเห็นไหมข้างๆเนี่ย
ก็ไม่เล็กนะ
อ่าร่องเล็กๆป้าก็โถม ให้เป็นร่องเดียวใหญ่สำหรับคนเดินได้
อ๋อเมื่อก่อนมันจะเป็นร่องเล็กๆ
ใช่แล้วเราก็ไปเรียนทำธูปสมุนไพร เจ็ดสีก่อนเจ็ดสีทีนี้เราเป็นคนไม่มีสตังค์ไม่มีสตังค์คือเราไม่มีทุนเราสู้เขาไม่ได้โรงงานเขาจะเป็นเจ็ดสีแบบมีโรงงานมีอะไรนะคะเราก็
ต้องทำเยอะ
ใช่เราก็ต้องเปลี่ยนให้เข้ากับท้องถิ่นเราท้องถิ่นเรามีอะไรคะใบสะเดาใช่ไหมคะ สามารถไล่แมลงได้ไม่ถึงกับฆ่าใบกระถินเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีส่วนผสมให้ดูว่าเราเปลี่ยน concept จากที่เรียนมามาเป็นสมุนไพรไล่ยุง
อ๋อแปลว่าธูปเจ็ดสีตอนแรกเนี่ยที่คุณพี่แป๊ดไปเรียนเป็นเคมีไม่ใช่สมุนไพร
มันก็ปนมันก็ปนด้วยผสมผสานกันนะคะ
อ๋อไม่ใช่สมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช
แล้วเราเราทดลองยังไงอะว่าสิ่งเหล่านี้เมื่ออยู่ในธูปมันจะเข้ากันได้
่ เราต้องเรียนรู้ก่อนว่าสมุนไพรแต่ละตัวคุณสมบัติเป็นยังไง
ต้องรู้จักวัตถุดิบก่อน
ใช่ใช่ว่ามะกรูดเนี่ยคุณสมบัติเป็นยังไงชูกลิ่นแล้วก็ไล่แมลงตะไคร้หอมชูกลิ่นแล้วก็ไล่แมลงด้วยนะคะใบสะเดาเนี่ยสามารถไล่แมลงได้ไม่ถึงกับฆ่าฆ่าละฆ่ามันก็เหมือนเรา
ครับ เออเราก็ตายตามยุงไปด้วย
เออ ถูกแต่เราตายช้ากว่ามัน <laughs> เราต้องเอาวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นเนี่ยให้มีเสน่ห์แล้วก็ใช้มือปั้นเราอย่าไปใช้เครื่องจักรจริงไหม
แล้วสีที่ใช้ล่ะฮะ
สีที่ใช้เราต้องใช้สีขนมอาหารสี
อ๋อสีผสมอาหาร
ผสมอาหาร ค่ะ
ไม่มีอันตราย
ใช่ค่ะ
จับได้อะไรได้
ถ้าใช้สีย้อมผ้าเวลาจุดมันจะอันตรายมากเพราะว่าเราสูดดมสีย้อมผ้ามันก็เป็นสารเคมีหนึ่งนะคะเราสูดดมเข้าไปเนี่ยเราปักไว้ในหนึ่งดอกนะคะพอเราดับยุงก็จะมาเราไม่ฆ่ายุงนะคะ
อ๋อ แค่ไล่
ไล่เฉยๆค่ะ
นานไหมกว่าสูตรมันจะนิ่งแล้วแบบเผยแพร่ได้ครับ
ก็เราต้องเรียนรู้ให้จริงก่อนนะคะมันเรียนมาเราก็ต้องมาปรับปรุงปรับปรุงแล้วเราส่งไปให้ชาวบ้านลองดูก่อนชาวบ้านตอนเรียนมาเราก็ใช้รูดอย่างเงี้ยเขามี กระดานชนวนแล้วก็คลึงเงี้ยนะคะ
อ๋อครับ
ชาวบ้านบอกว่าคลึงแล้วแตกแล้วเราจะทำยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนสูตรค่ะเปลี่ยนใส่จานเหนียวให้มันยืดๆหน่อยแล้วเราก็ใช้หมุนเอา
จะได้ไม่แตก
ถูก
อ๋อเพราะคลึงมันแตกได้มันร่วน
ใช่แล้ว เราเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงเนี่ยในเมื่อคนปั้นให้เราเขาปั้นไม่ให้ไม่ได้อะ
ครับ
เราก็ต้องเปลี่ยน concept ของเราที่ไม่เหมือนใครโดยใช้บิด รูดแล้วก็บิดให้เป็นเกลียวเหมือนไข่ไหมนะคะอันนี้มันก็ได้ผลนะคะ
เออนึกออกแล้วลักษณะมันเลยคล้ายแบบขนมขนม
ใช่เดี๋ยวลองไปดูนะคะเรารูดเข้าไปแล้วก็บิดลงไปแล้วก็ตากแดด สามวันแล้วก็ใส่กินแล้วก็แพ็คขายได้เลย
โอ้สามวันเท่านั้นเอง
เป็นยังไงบ้างคะ ฟังแค่น้ำจิ้มก็เห็นแล้วว่าธูปหอมของพี่แป๊ดเนี่ยแจ๋วไปเลย น่าประทับใจการใช้สมุนไพรไทยไล่ยุง ไม่มีอันตรายจากสารเคมีซะด้วย เอ ก่อนหน้านี้ได้ยินพี่ตูนพูดแว่วๆว่ามีผ้ามัดย้อมด้วย มันอะไรยังไงกันคะเนี่ย
เรื่องของผ้ามัดย้อมเนี่ยมันมาตอนไหนยังไงฮะ
ผ้ามัดย้อมเนี่ยมันสามารถสร้างให้เด็กมีจินตนาการ
อืม
ในการลงสีโดยการม้วนโดยการขยำโดยอะไรเงี้ยนะคะ
เพื่อสร้างลวดลาย
ใช่มันเป็น active learning อ่ะแบบให้เด็กเข้าขบวนการเรียนรู้นะคะ
โอ้ใช่เลย active learning นะฮะ
นะคะเราก็เปิดมัดย้อมเย็นก่อนตอนแรก
มัดย้อมเย็นกับมัดย้อมร้อนต่างกันยังไงครับนิดนึง
ถ้าเป็นมัดย้อมเย็นจะเป็นสีลวดลายต่างๆเนี่ย
อ่า
เออถ้าเป็นมัดย้อมร้อนจะได้สีเดียวเช่นสีน้ำตาลขาว
อ๋อ ครับ
สีน้ำเงินขาวสีม่วงขาวเนี่ยนะคะม่วงขาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเย็นเนี่ยจะได้หลายสีแบบนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดู
อืม อ๋อเข้าใจแล้ว ด้วยวิธีการทำและสร้างออกมาไม่เหมือนกันแต่เป็นการมัดย้อมเหมือนกัน
ถูก ใช
เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปดูทั้งเรื่องของการมัดย้อมร้อนมัดย้อมเย็นรวมไปถึงชื่อของที่นี่ด้วยนะฮะบ้านธูปหอมไม่ดูการทำธูปคงไม่ได้มาเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
่ ถูกค่ะ ค่ะ
นี่เดินมาถึง station ที่ทำกิจกรรมกันแล้วตรงนี้เอาไว้ทำอะไรยังไงบ้างฮะ
อ๋อตรงนี้นะคะตรงนู้นเรา มันมีสาม station station แรกคือเข้าไปในบ้านก่อน
ครับ
ไปสาธิตว่าซื้อผ้าที่ไหน
อ๋อ
ซื้อสีที่ไหนขั้นตอนออกแบบยังไงแล้วผลสรุปเป็นยังไงแล้วเสร็จแล้วเขามาเลือกเสื้อผ้าเป็นไซส์
อืม
เสร็จแล้วมาม้วนตรงนี้แล้ว station ที่สามคือลงสีอันนี้คือลงสี
อันนี้คือขั้นตอนลงสี
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเชิญพี่แป๊ดนั่ง
ค่ะเชิญค่ะ
ขึ้นชื่อว่าฟังรู้ดูว้าวแล้ว เราจะมาเล่ากระบวนการ หนึ่ง สอง สาม กันเฉยๆไม่ได้ เดี๋ยวให้พี่แป๊ดช่วยแนะนำลายของการมัดย้อมเย็นกันหน่อยค่ะ เห็นว่าชื่อเล่นของลายแต่ละแบบต้องมีคำว่าหอย จะมีหอยชนิดไหนบ้าง ไปดูกันค่ะ
อันนี้ขั้นตอนสมมุติทุกท่านหมุนหอยหมดแล้วนะคะ
หมุนหอยคืออะไรอธิบายนิดนึง
คือลายก้นหอยนะคะทุกท่านจะได้หมุนหมดเลยเหมือนอย่างนี้ทุกท่านแต่ละแบบนะคะ หมุนหอยเหมือนกันนะคะแต่เวลาลงสีเนี่ยเขาเรียกว่าลายไม่เหมือนกัน
ครับ
ถ้าคุณอยากได้หอยใหญ่ก็ลงสีแบบหนึ่ง หอยแตกก็อีกแบบหนึ่ง หอยออร่าก็อีกแบบหนึ่ง
เป็น เป็นประเภทของลวดลาย
ใช่ค่ะถูกค่ะ
ภายใต้ความเป็นหอยด้วยกัน
ถูกค่ะถูกค่ะ
เหมือนอย่างด้านหลังตรงนี้
ใช่อันนี้
อันไหนคืออะไรบ้าง
อันนี้หอยออร่าค่ะ
ทำไมเรียกหอยออร่าฮะ
มันมีเส้นเห็นไหมคะ
เนี่ยเหรอ
ใช่เส้นสีน้ำเงิน
มันดูแบบกระจายเหรอ
ใช่มันมีออร่าเข้ามา
อ๋อหอยมีออร่า
ใช่
อันนี้แหละฮะ
อันนั้นไม่ใช่
นี่ไม่เกี่ยว
อันนี้หอยใหญ่ค่ะท่าน
เพราะว่ากลมใหญ่
หอยใหญ่จะไม่มีอะไรเลย
ขนาดใหญ่
มันเป็นหอยรูปร่างหอยใหญ่ขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้เป็นหอยแตกค่ะ สองสีหน้าหลัง
อ๋อเพราะมันแตกเป็นแฉกๆริ้วๆอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้นี่มีหมวกแซมๆอยู่ด้วย
ค่ะค่ะ อันนี้นะขั้นตอนของการลงสีแต่หมุนเหมือนกันแต่ขั้นตอนไม่เหมือนกันเช่นตัวอย่างอันนี้เชิญนั่ง
อืมครับครับ
ตัวอย่างอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นลายหอยใหญ่ ข้างหน้าสีเหลืองหลังก็เหลืองข้างหน้าฟ้าหลังฟ้าหน้าหลังเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าเป็นหอยแตกเราจะลงสีหมดเลยทีเดียว สมมติอยากได้แตกสามสองสีใช่ไหมฮะน้ำเงินหมดเลยค่ะ และอันนี้เป็นชมพูหมดเลยก็เป็นชมพูน้ำเงินหอยแตก ถ้าเป็นหอยออร่า ดิฉันอยากได้ออร่าเป็นสีฟ้า ดิฉันจะเอาเอาเลือดด้านเรียบนะคะ
ครับ
ทาหมดเลย แล้วก็พลิกกลับมานี่ ทุกสีที่ลงเว้นสีฟ้าห้ามมาใส่ตรงนี้โอเค แค่นี้ละขั้นตอนเทคนิคง่ายๆ ต่อไปแล้วก็ไปตากให้แห้ง
ใช้เวลานานไหมฮะ
ก็แล้วแต่แดดนะ ถ้าแดดดีก็ไม่ไม่มากนะคะ ถ้าแดดไม่ดี อันนี้ข้อเสีย คือไม่แห้งเอากลับไม่ได้
โอ้ต้องให้แห้งก่อน
ใช่ไม่นั้นก็มัดเป็นลูกไปตากเองที่บ้านนะ
เสื้อมัดย้อมสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม ที่สำคัญพี่แป๊ดให้เราได้ทำเองกับมือ เรียกว่าได้เสื้อที่มีตัวเดียวในโลกแน่นอน มาบ้านธูปหอมไม่คุยเรื่องธูปหอมคงไม่ได้ พี่แป๊ดเตรียมสถานีไว้รออยู่แล้ว ไปว้าวกันต่อดีกว่าค่ะ
มาถึงอีก station หนึ่งแล้วตามชื่อสถานที่เลยนี่คือบ้านธูปหอมสมุนไพรเพราะนั้นนี่คือ station ทำธูป
ถูกค่ะ
เดี๋ยวให้พี่แป๊ดสาธิตให้ดูหน่อยแล้วกันนะฮะเชิญนั่งเลยครับขอบพระคุณครับ
เชิญคุณตุลนั่งเลยค่ะ และที่ไปที่มานี่ค่ะ ต้นตออันแรกที่เกิดจากบ้านธูปนะคะ
ครับ
อันเนี้ยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำก่อนว่าที่เนี่ยเป็นที่สอนอย่างเดียวนะคะ ที่ทำเนี่ยเราส่งงานไปให้ชาวบ้านทำหมดเลย
โอ้
เนี่ยนะ
กระจายรายได้ด้วย
ใช่ เพราะว่าหนึ่งเราจะคนงานของเราสมาชิกเราหน้าที่ขายก็ขายหน้าที่แม่ครัวก็แม่ครัว หน้าที่ปั้นก็ปั้น คนสอนก็คนสอน ทุกคนจะรู้จักคำว่าสมุนไพรเนี่ยเขาเดือนหนึ่งเขาได้เจ็ดแปดพันมัดมาส่งเราเนี่ย ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งแต่ละเดือนเขาก็รวมมาแล้วก็เอาเงินไปเลยเงี้ยเดือนหนึ่งเป็นหมื่นหมื่นก้านหรือเป็นพันหรือเป็นห้าพันอะไรเงี้ย
ผมแปลว่าออเดอร์เยอะมากเลย
พอเราขายไม่แพงนะคุณตุลเราขายเท่าไหร่ยี่สิบห้าบาทเองเนี่ย
แพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่งอ่ะเดี๋ยวขอดูตัวอย่างว่าแพ็คหนึ่งแค่ไหน
ใช่ ใช่ใช่วันนี้สีสีหมดนะ เหลือแต่ แพ็คใหญ่ขนาดนี้นะคะ อันนี้คือไม่สวยคนที่มาเรียนปั้นเหลือแบบนี้ เราก็จะแพ็คขายสิบบาท
โอ้แบบไม่มีสีก็ถูกหน่อย
เพราะว่าคนมาเรียนนะปั้นไม่สวยไม่เหมือนคนที่ปั้นเป็นอาชีพ
อาชีพอ่าแล้วถ้าเป็นแบบสวยๆล่ะครับ
ค่ะ ยี่สิบห้าบาทหมดแล้วมั้งเนี่ยนะไม่มีเหลือเลยต้องแพ็คแต่แพ็คขนาดนี้นะคะ
อ๋อโหขายดีมากเหลือแต่สิบบาทนะฮะ
ค่ะ
งั้นผมขออนุญาตพูดถึงวัตถุดิบที่ใช้ในการสร้างสีสันแล้วก็กลิ่นให้กับธูปสมุนไพรหน่อยดี
ได้เลยค่ะเรามาใกล้ๆกัน
ครับ
วัตถุดิบเราก็ต้องมีในท้องถิ่นนะคะเราอย่าไปเอานอกท้องถิ่นมีบางส่วนที่นอกท้องถิ่นนะคะคนมาเรียนเราก็จะแนะแนะนำให้กระถินกระสะเดาบดละเอียด
อืม โอ้นี่นะฮะ
เขาบอกว่าใบไม้อะไรที่ตากแดดแล้วกรอบสามารถไล่แมลงได้ก็มีใบสะเดาใบกระถินถ้าเราไม่มีก็มีใบพริก ใบโหระพาเนี่ยนะคะใช้แทนได้นะคะต่อไปคือทราบไหมคะอะไรเนี่ย
อันนี้เนี่ยเห็นชัดเจนเลย <laughs> มะกรูดนะฮะ
ถูกค่ะมะกรูดคุณสมบัติคุณก็ทราบอยู่แล้วทุกท่านทราบหมดเลยคุณสมบัติเป็นยังไงแต่แมลงเกลียด
ครับ
แล้วก็ไล่มันด้วยแล้วก็ชูกลิ่นให้หอมบดละเอียด
เราต้องเอาไปตากแห้งแล้วบดละเอียด
เราต้องปอกแบบนี้นะคะเนี่ยปอกเป็นเปลือกชาวบ้านทำให้เราปอกแล้วไปบดตอนเปียกๆแล้วก็เอามาส่งเราต่อไปนะคะตัวต่อไปนะคะเอออันนี้คุณบอกว่า ตะไคร้หอม
อ่าไล่ยุง
คุณสมบัติไล่ยุงเหมือนตะไคร้แกงไหม
ก็ลักษณะใกล้เคียงกันนะ
ใกล้เคียงแต่นี่กินไม่ได้ตะไคร้แกงกินได้ อันนี้ไล่ยุงโดยเฉพาะและกลิ่นหอมนะคะคุณสมบัติไล่แมลงไปที่อื่นบดละเอียด
ครับ
เนี่ยนะคะ
เหมือนกันนะฮะ
เหมือนกันค่ะวันนั้นญี่ปุ่นเขาพาคณะมาเรียนเขาก็แนะนำให้เราเนี่ยเขาบอกว่าขมิ้นเนี่ยมีคุณประโยชน์ต่อมนุษย์มากเลย
เดี๋ยวนะญี่ปุ่นเป็นคนแนะนำเราเหรอทั้งที่เป็นสมุนไพรไทยเนี่ยนะฮะ
ใช่ ใช่เขารู้ด้วยเดี๋ยวเขาวิจัยแล้วก็ลองทำเออมันได้ผลจริงๆด้วยเนี่ย เขาบอกว่า ลองมาทาผิวสิคะยุงไม่กัดเราเลยผสมเลย
โอ้เหมือนคนสมัยก่อนที่แบบทาขมิ้นผิวสวยโอ้ไล่ยุงได้ด้วย
ค่ะ ใช่คุณสมบัติกับมนุษย์เนี่ยเยอะมากเลยแต่แมลงเกลียดนะคะเนี่ยบดละเอียดนะคะเราก็ผสมไปด้วยเห็นไหมเนี่ยนะคะ
แปลว่าอันนี้เป็นสูตรที่เพิ่มเติมมาสูตรใหม่
ถูก
ไม่ธรรมดาจริงๆด้วยค่ะคุณผู้ชม ส่วนผสมที่จะใช้ทำธูปเนี่ยเป็นสมุนไพรพื้นบ้านแท้ๆ นี่แค่แนะนำส่วนผสมนะอย่างว้าวสักขนาดนี้ เห็นขั้นตอนการทำจะว้าวสักขนาดไหน เอ ว่าแต่จากสมุนไพรเป็นต้นๆทำออกมาเป็นธูปก้านๆยังไงคะเนี่ย
เมื่อเราผสมทุกอย่างนะคะอันนี้เก็บไว้ตัวตัวพระเอกนะคะผสมทุกอย่างด้วยน้ำเนี่ยทุกอย่างเลย เอาตัวไม้มะม่วงบดเข้ามาเพื่อเพิ่มเนื้อ
ทำไมต้องเป็นไม้มะม่วงครับ
ถ้าเป็นไม้แดงมันจะมีเสี้ยนแล้วเวลาจุดแล้วจะเหม็นใช้ไม้มะม่วงบด นะคะเนี่ยนวด นะคะไอ้ยืดยืดนี่เกิดจากอะไรทราบไหมเนี่ย นวดแล้วมันไม่มียืดหรอกพวกนี้ตะไคร้มะกรูดสะเดาขมิ้นแล้วก็ไม้มะม่วงผสมด้วยน้ำนะคะ
แป้งเหรอ
ตัวนี้เลยค่ะ เขาเรียกว่ายางบง
ยางบงอันนี้ไม่เคยได้ยินเลย
ภาษาภาษาภาษาลาวภาษาไทย จันเหนียวภาษาจีนโกบัว
โกบัวจันเหนียว
คุณสมบัติแทนกาวโดนน้ำแล้วจะยืดยืด
โอ้ลักษณะ texture มันเหมือนแป้งเปียกมากเลยนะ
ถูกค่ะ บางคนเอาแป้งเปียกใส่ไปมันจะเป็นสารเคมีรวมทันทีนะเราเลยใช้ยางบงเข้ามาช่วยยางบงมีคุณสมบัติเหมือนแป้งเปียกนะจ๊ะคุณสมบัติมันเหมือนแป้งเปียกนะโดนน้ำแล้วยืดมากเลยนะคะเนี่ยมืดมืดมากเลยนะเนี่ยนะ
อืม ครับครับ
ยืดยืดยืดนะคะอันนี้นะคะเราก็ไปใส่ตรงนี้ไปเมื่อเราผสมแล้วมันจะเป็นสีธรรมชาติแบบนี้นี่ แต่
อ๋อ นี่
สีแบบไม่ใส่สี
นี่แบบ original
จ้ะ
นี่ ไม่มีสี
แต่ถ้าคนเดี๋ยวนี้จูงใจ อยากได้ใส่สีทายสิคะคุณตูนว่าป้าจะใช้สีอะไรใส่ลงไปในนี้เป็นเป็นมีสีระหว่างสีผสมอาหารกับสีย้อมผ้า ควรจะเอาสีไหน
ก็ต้องผสมอาหารสิ
ถูกค่ะนี่
เพราะเราเป็นสมุนไพรไม่ทำร้ายคนที่สูดดม
ถูกค่ะ
ผมโชว์คุณผู้ชม
เนี่ยเหม็น
มันดูเป็นแบบไอติมชาเขียวอะมัทฉะกรีนทีมาก
อันนี้ใส่สีเขียวนะคะ
ครับ
เมื่อเราผสมทุกอย่างนะคะมีตะไคร้มะกรูดขมิ้นสะเดานะคะไม้มะม่วงบดแล้วก็ตัวที่ทำให้เหนียวคือยางบง
ยางบง
นวดด้วยน้ำ
ครับ
ทีนี้เราก็ไปอ่างทองละไปอ่างทองที่นั่นเขาเป็นแหล่งเป็นกลุ่มแม่บ้านทำธูปไม้ธูปขาย
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อ เป็นแหล่งชุมชนของเขา
ข้าวนี่ไม้ธูปนี่นี่ไม้ไผ่เนี่ยเขาจะลาวที่นั่นมีที่เดียวเลยจะไปหาที่อื่นไม่มีเลย
แต่ต่อจากนี้เรารู้แล้วอ่างทองมีแหล่งทำธูป
ใช่
ครับ
มีแหล่งทำไม้
ไม้ธูปไม้ธูปครับ
ถูกค่ะแหล่งทำธูปไม่มีทั่วไปแต่ไม้เนี่ยมันหายากนะแถวภาคอีสานเขามีแต่มันไกลเราอยู่ภาคกลางต้องไปแค่อ่างทองพอ
ครับ อ่าอันนี้สะดวกกว่า
สะดวกเขาขายมัดละสิบโลสิบโลแล้วก็ซื้อมาเลยกลับบ้านแต่ตอนแรกก็ทำตรงนี้แล้วฝุ่นมันกระจายมาจากโต๊ะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเราไม่อยากให้ลูกค้าเราแล้วก็มีที่อีกที่หนึ่งทำธูปหอมนะเราเลยให้ทำตัวนี้เรียกว่าแกนในธูป
อ๋อ แกนในธูป
ค่ะผม
ทำจากอะไรบ้างข้างใน
ถ้าเราใช้ไม้ไผ่ซื้อมาจากอ่างทองมาหมุนเลยจะไม่ติด
ครับ
เราต้องทำตัวนี้ขึ้นมาวิธีทำนะคะเราให้เขาชุบน้ำไปเลยสิบกิโลเป็นบ่อใหญ่ๆนะฮะอ่ะสมมตินี่สิบกิโลจุ่มอ่ะจุ่ม
จุ่มน้ำไป
จุ่มน้ำแล้วก็มาคลุก
สมมุตินี่สิบกิโล
สิบกิโลแล้วก็เนี่ยแช่ไปในนี้อ่ะจีค่ะจุ่ม
ในเนี้ยเหรอฮะในยางบงเนี่ยนะฮะ
นี่เขาเรียกว่าไม้หนึ่ง
ไม้หนึ่ง
ไม้หนึ่งก็จุ่มน้ำไปอีก
อ๋อ
อ้าวไม้สองจุ่มไปอีก
โอ้นี่ อันนี้ทำธูปหรือวิ่งผัดฮะ
วิ่งผัดค่ะอ่าได้ละโอเคอันนี้เขาซัดเริ่มจะใหญ่ได้ขนาดนี้นี่ตากไว้สามวันเราก็มาเป็นแกนในธูปเพื่อเชื่อมสมุนไพรทั้งหลายที่เราใส่นี้ให้มาเป็นตรงนี้
ให้มันติดกัน
ถูกค่ะถ้าเราบางคนไม่ได้เรียนมาแล้วบอกว่าใส่ยังไม่ติดนะคะแล้วมันจะหลุดออกอันนี้มันจะมีความดึงดูดของมัน
อื มเข้าใจแล้ว
เออเข้าใจเสร็จแล้วเราก็สอนให้ชาวบ้านตอนนู้นที่ป้าบอกกิ้งอ่ะมันต้องมีกระดงกระดานอะไรเงี้ยเหนื่อย
อ๋อที่เมื่อก่อนใช้กระดานชนวนแล้วมันแตกใช่ไหมฮะ
ใช่ป้าก็เลยใส่ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยให้เกิดความยืดหยุ่นแล้วก็บิดทำยังไงเดี๋ยวจะสอนคุณตูนเดี๋ยวคุณตูนต้องทำนะคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวป้าสาธิตก่อนนี่คะนี่นี่นะคะชักเข้าชักออกอย่าตกใจนะคะหมุนนะได้แล้ว
อ๋อลักษณะเลยเป็นเกลียว
ใช่
เป็นเกลียวแบบนี้นะฮะ
ใช่แล้วก็ตากไว้ในที่ร่มสามวัน
แน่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 ได้ยินพี่แป๊ดพูดแล้วนะคะ ว่าต้องให้พี่ตูนลองทำ เดี๋ยวเราไปให้กำลังใจพี่ตูนกันค่ะ ว่าแต่พี่แป๊ดทำสะคล่องเลยหมุนส่วนผสมเข้ากับก้านธูปจนเป็นเกลียวสวยงาม สุดยอดไปเลยค่ะ
อันนะคะก่อนอื่นนะเดี๋ยวป้าจะสอนเราจะหยิบไม้ขึ้นมา แต่ต้องเป็นขั้นแรกนักเรียนนะคะเดี๋ยวเราจะทำเป็นหมูปิ้งก่อนนักเรียนนะคะคือนักเรียนเนี่ยเขาจะไม่หมุนเหมือนเรานะคะอันนี้เราจะสอนให้ทำแบบนี้
รูดแบบนี้ก่อน
อ่าแล้วก็เอามือวางไว้ แล้วก็หมุนหมุนนะเนี่ยหมุนเคยเป็นดรัมเมเยอร์อยู่แล้วหน้าตาหล่อๆนะคะ
โอ้ยังไม่เคยเลยฮะ
อ่าแต่ถ้าถ้าถ้าเราถ้าเราอย่างนี้เราก็หมุนไปเลยเงี้ยมันติดไปเลยไหมเนี่ย
อ๋อเพราะเราชำนาญแล้ว
หมุนไม้เป็นไม้ถ้าหมุนไม้เป็นโอเคเลยอ่ะคุณหนูลองทำ
ครับ
เนี่ยหมุนไม้ แล้วเรามือวางให้เฉยๆเนี่ยดูซิเนี่ยได้เงินแล้วเนี่ยแต่ดิฉันปั้นไม่เคยร้อยที่เหนื่อย
สอนเขาดีกว่าให้เขาไปทำต่อ
ส่งให้เขาไปทำต่อใช่
ผมลองแบบอันใหม่เลยได้ไหม
ได้เลยสิคะนี่กำลังให้อ่ะคุณเอาเลยค่ะ
ไม่อันนี้ไม่ต้องจุ่มน้ำไม่ต้องอะไรแล้วเพราะว่าผสมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่ต้องเลยค่ะมือ ค่ะเอาเลยค่ะ
เราก็รูดขึ้นไปรูดเป็นแท่งก่อนรูดเป็นแท่งแล้วก็ปั่นไม้อย่างนี้
รูดค่ะแล้วปั่นไม้ก็ได้ใช่ จะปั่นไปเลยก็ได้
แล้วมันต้องหนาแค่ไหนครับตอนหมุนอัน
ให้ใหญ่ขนาดนี้แหละ
มันไม่เห็นติดเลยอะฮะ
คุณคุณตูนอะไรเนี่ย <laughs> มานี่ นี่ <laughs> ไม่บอกแล้วการเรียนเนี่ยมันไม่ได้ยากง่าย
ผมผมม้วนตามที่ดูเป๊ะเลยนะ
แล้วแล้วเนี่ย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  ม้วนม้วนไม้ม้วนมืออ่ะม้วนมือ
เออเมื่อกี้ก็ทำอย่างนั้นเลย
เอาเอาไม้ได้ เอาแบบที่คุณถนัดเลยไม่ต้องตามป้าก็ได้ แบบทำให้ไงไงติดของเราอ่ะ
นี่ผมจะบอกให้คุณผู้ชมดูวิธีมาแล้ว
เออ ค่ะ
ธูปเนี่ยเอาไอ้เนี่ย ที่ผสมแล้ววัตถุดิบเนี่ยที่ผสมกับยางบงกับสมุนไพรเนี่ยนะฮะเราตั้งมือเฉยๆ
อืม
แล้วเราหมุนแค่ธูปอย่างนี้ เดี๋ยวมันเป็นเกลียวแล้วมันจะติดเข้าไปเอง
ถูกค่ะ
ดูท่าทางพี่ตูนเริ่มจะคล่องแล้วล่ะค่ะ ท่าทางทะมัดทะแมงไม่ใช่เล่นๆ พี่แป๊ดรับลูกมือเพิ่มสักคนไหมคะแบบนี้
เอ
ค่ะ
อไม่ธรรมดานะฮะ
คนปั้นเนี่ย
ผมใช้วัตถุดิบเปลืองมากเลยนะฮะ
ไม่เปลืองหรอกเพราะว่าคนปั้นเนี่ยหายาก อุปสรรคคือคนปั้น
เออจริง
เพราะว่าคนที่เกียจปั้นมีคนแก่เนี่ยปั้นให้นะ ปั้นในครอบครัวมาให้เรานะเริ่มสวยแล้วเนี่ยเนี่ยนะคะถ้าเราจะเสริมนะคะเนี่ยเราหมุนไม้
โอ้ยน่ารักอะใช้คำว่าเสริมด้วย
นะคะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมหมุนไม้ให้มันติดไปเลยหมุนเนี่ยการทำไม่ไม่มัน
ทำไมมันดูง่ายจังอะ โอ
นะคะอันนี้ก็เป็นสมุนไพรไล่ยุงที่ได้ใช้มือทำแล้วใช้พระอาทิตย์แสงแดดตากให้แห้งเนี่ยมันเริ่มเหม็นแล้วใช่ไหมเพราะสมุนไพรโดนน้ำจะเหม็น
้ ครับ ไม่แต่มันก็มีกลิ่น
ใช่หืนหืน
กลิ่น ฉุนหอมของสมุนไพรอยู่นะ
ฟังแล้วรู้สึกภาคภูมิใจจริงๆค่ะ ที่เห็นว่าบ้านเรายังมีภูมิปัญญาเจ๋งๆอีกมากมาย ของแบบนี้ต้องใช้ทักษะ ปัญญา และประสบการณ์ด้วยนะคะถึงจะเกิดขึ้นได้ พี่แป๊ดของเราสั่งสมประสบการณ์มามากกว่า ยี่สิบ ปี แล้วพี่แป๊ดจะรู้สึกภูมิใจแค่ไหน ไปฟังพี่แป๊ดกันค่ะ
ความภาคภูมิใจก็มีหลายแบบนะไม่ใช่มีแบบเดียว
อืม อะไรบ้าง
นะคะหนึ่งความภาคภูมิใจเราได้ต่อยอดให้คนมีอาชีพ นะไม่มากก็น้อย
อืม
นะคะเช่นว่าคนมาเรียนแล้วไปต่อยอดได้นะคะความภาคภูมิใจของเราสองให้เด็กเรียนภูมิปัญญาท้องถิ่นนะอันนี้ก็เป็นภาคภูมิใจของเด็กเด็กๆมาเนี่ยอาจจะไม่รู้จักคำว่าสมุนไพรอะไรคุณประโยชน์อย่างไรอยากให้เด็กซึมซับเข้าไปมั่งแล้วก็ การทำด้วยมือเนี่ยมันหายากนะเดี๋ยวนี้มันจะเป็นเครื่องจักรหมดเทคโนโลยีนะคะอาจารย์ภาคภูมิใจทางด้านอาชีพคือสร้างให้กลุ่ม
อ่าใช่ใช่
ชาวบ้านของเราถึงจะอยู่กันน้อยคนสิบเอ็ดคนแต่ก็มีรายได้เสริม
มีงานทำ
ใช่
เป็นงานประจำด้วยนะ
แล้วก็ความภาคภูมิใจของตัวเองอย่างน้อยยังมีคนรู้จักอย่างน้อยเออไม่อยู่บ้านเฉยๆเครียด <laughs> อย่างแล้วก็ความภูมิใจอีกอย่างหนึ่งได้เงินนะคะ
ก็หลายอย่างเลย
หลายอย่างต่างชาติเข้ามาเรารู้จักภาษาได้อีก
ครับแล้วเมื่อกี้ดูแบบป้ายที่ถ่ายรูปไว้มีแต่คนดังๆมาที่นี่กันเพียบเลยทั้ง
เราก็ต้อง
ต่างประเทศทั้งในประเทศ
เราต้องขอบคุณคนพวกนั้นนะคะแล้วก็ขอบคุณช่องต่างๆขอบคุณสื่อข่าวขอบคุณอาจารย์ขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกอย่างเลยเขาเป็นกระบอกเสียงให้เรานะคะมาเข้าโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้เราแม้แต่นักเรียนนักศึกษากลุ่มแม่บ้านหรือใครที่มาท่องเที่ยวเนี่ยก็จะโฆษณาให้เรานะคะ
ของดีใครก็อยากบอกต่อครับพี่แป๊ดครับ <laughs> งั้นนิดนึงฮะอยากทราบอีกนิดว่าเรามีเป้าหมายที่ตั้งไว้ในอนาคตต่อจากนี้ไหมเกี่ยวกับธุรกิจวิสาหกิจชุมชนของเราของพี่แป๊ดเนี่ยฮะ
อ๋อเป้าหมายของเราเราก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะถึงเราจะไม่ได้เอางบของรัฐบาลอย่างที่ตั้งเป้าอะเราไม่เราไม่คิดตั้งเป้าจะเอางบนะตั้งเป้าว่าเราค่อยๆก้าวไปทีละก้าวแต่อย่างมั่นคงนะคะค่ะ
ครับผมแล้วก็นี่คือก้าวที่มั่นคงมาตลอด ยี่สิบ ปีนะฮะจนกระทั่งวิสาหกิจชุมชนบ้านธูปหอมสมุนไพรเนี่ยสร้างชื่อเสียงจนโด่งดังสร้างความภาคภูมิใจให้ทั้งพี่แป๊ดให้ทั้งชาวบ้านมีรายได้ให้ทั้งคนที่มาเวิร์กช็อปนำไปต่อยอดประกอบวิชาชีพต่างๆได้มากมายเหลือเกินแล้วก็ทำให้ที่นี่กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของประเทศไทยอย่างทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ โอ้อาจารย์อายเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่แป๊ดวันนี้อุตส่าห์แบบเปิดบ้านแล้วก็เปิด
ขอบคุณค่ะ
station ต่างๆต้อนรับเราต้อนรับทีมงานแล้วก็ให้ผมได้ลองทำด้วยทั้งธูปทั้งเสื้อมัดย้อมโหน่ารักแล้วก็สวยงามมากๆนะฮะคุณผู้ชมครับใครสนใจไม่ว่าจะอยากมาเที่ยวอยากจะมาเวิร์กช็อปหรืออยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับคลิกชมได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะฮะวันนี้ผมตูนและคุณพี่แป๊ดลาไปพร้อมกันแล้วขอบคุณทุกการรับชมและสวัสดีทุกท่านครับ ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณเสร็จ
คุยเก่งมากๆเลยครับ
พูดเก่งๆมากค่ะ